สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dark Gaming วันนี้เราอยู่กับเกม SilentHill Homecoming นะครับผม ก็หลังจากโปรเจกต์เอ่อ The Witcher สอง ที่เราคอยกันมานานแสนนานฮะ ก็ต้องถูกรัดคิวโดยเกม SilentHill Homecoming นี้นะครับผม เนื่องจากว่าเกมเนี้ยแม่งหลอนมาก เรากด press any key เอ้า อะไรวะ เฮ้ย ไม่ดู เออ ผมก็ อ่า คือเกมเนี่ย เป็นเกมแนว มันเป็นแนว third person นะครับ แล้วก็เน้นเน้นหลอน แล้วก็เน้น puzzle ด้วย เราไปที่วิดีโอก่อน อ่า ผมปรับไว้สุดๆเลยนะเนี่ย ปรับไว้สุดๆเลยนะ โอเค อ่า แล้วก็ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอ่อ ซับไตเติลโอเค โอเค audio โอเค โอเค อ่า คือ นะ ก็เกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นประสาทตัวเองดีที่สุดเนื่องจากว่าแม่งหลอนมากเลยนะ แล้วเรากด new game ไปครับผม แล้วอ่า new game ไป อ่า เลือกไปที่โหมด normal นะครับผม accept มา accept ไปทีนึง อ่า โอเค พอโหลดแล้ว ผมว่า อ่า เราได้รับบทเป็นอเล็กซ์นะ เป็นทหารจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม ก็เขาได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็พบกับสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในบ้านเขา ก็เลยได้ชื่อภาคว่า Homecoming นั่นเอง อ่า นี่คือสงครามโลกครั้งที่สอง โอ้ shit what
Where's my squad? Are they here?
ที่ที่ไหน
Did they make it?
ที่ที่ไหน เฮ้ย มีใครวะ เออ เฮ้ย ปล่อยกู
Hey, hey, talk to me.
เฮ้ย พูดกับฉันหน่อย
Say something.
เฮ้ย พูดกูหน่อยสิเว้ย
Oh, God.
โอ้พระเจ้าเจ้าโอ้
Oh, God!
shit โอ้ what the
Hey, hey, what are they doing?
เฮ้ย พี่ยายจะทำอะไรเนี่ย
What's going on there?
อยู่ที่ไหน
Hey, where are you taking me?
เฮ้ย พูดกับกูหน่อย
No!
เฮ้ยไม่
Hey! No!
ไม่ โอ้ shit shit shit
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Hey, what is this place?
ที่นี่ที่ไหน
Hey, where are you taking me?
พูดกูหน่อยสิเว้ย
No!
ไม่
Where am I, man?
โอ้ shit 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 โอ้โอ้โอ้ what the fuck what the fuck
Hey, wait.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Where are you going?
เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย
Don't leave me here!
อย่าปล่อย อย่าทิ้งกูไป no โอ้ shit โอ้ ย ฮะฮะฮะเออ เออ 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 คลิกคลิกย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 ิกไอ้เหี้ยเมาส์กูจะพังแล้ว ยิก ยิกดูสิว่าเออ เออ หลุดมาหลุดมา อืม ไปไปไปที่นี่ไหนเนี่ย โอ้ turn on your flashlight อ่ากด F เพื่อเปิดไฟฉายนะ แล้วก็กดเอ่อกดคลิกเมาส์ซ้ายเปิดประตูนะ ก็บังคับก็ปกติผมก็ W S A D นะ แล้วก็ F ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพิ่งจะมาเคยเล่นนี่แหละ ก็ไปพร้อมกันเลยแล้วกัน กดคลิกเปิดเมาส์ไป อ่า โอ้ shit เลือด เฮ้ย อะไรวะ
Josh. Josh, is that you?
just just you เปิด โอ้ เปิดไม่ได้ อะไรวะ bye bye key lock นี่เหรอ อ้าว แล้วรหัสที่อะไรครับเนี่ย โอ้โห เอ่อศูนย์หนึ่งสองสามนะ ศูนย์หนึ่ง สองหก สี่เจ็ดโอ้ยกูมั่วละ เอากด เราต้องไปหารหัสก่อนนะ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมเอ่อแบบ puzzle แบบว่าทำแก้ไขปริศนา เราต้องตรวจสอบจากสิ่งรอบข้างอ่ะ อ่ากด โอ้ยเฮียไป room สองศูนย์ห้า yesterday of of the day เอ่ออะไร ใครเรียกกูว่าอเล็กอเล็กเนี่ย ต้องหารหัสให้ได้นะ อ่า เราไปนี่ก่อน ไม่ได้เว้ย ตรงเนี้ย เอ่อ save เอ่อหกสองสี่เออ นี่ไงหกสองสี่นะครับผม เอ่อท่านผู้ชมช่วยจำผมด้วยนะหกหกสองสี่นะ เดี๋ยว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 ผมรู้ละ มันตัวเกมให้เราหารหัส อ่าอันนี้ map นะ เก็บไป โอ้ shit อ่าโอเค ชึบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครร้องวะไอ้เหี้ยเด็กร้อง โอ้ยมึงจะร้องทำไม แค่นี้กูก็หลอนพอแล้ว โอ้มึงต้องร้องได้ไหมเนี่ย โอ้ย shit shit ไปไปรีบๆโอ้ยเหี้ยอย่าร้องได้เปล่าวะกูหลอน เออเดี๋ยวก่อนนะ take a film อ่าแล้วเราก็เก็บฟิล์มเลยไปเพื่อที่เพื่อที่จะไปฉายเอ็กซเรย์ตรงช่องนั้นแทนนะ อ่า คือเกมเนี้ยมันต้องเป็นคนที่แบบว่าฉลาดจริงๆอ่ะ ถ้ามึงโง่มึงก็มา อุ้ยเหี้ยอุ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 ้ย what the fuck what the fuck what the fuck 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 shit โห กูไม่กล้าเล่นเลยรู้ป่ะ โหเหี้ยแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห กูกำลังดีใจเลยได้ของแล้ว อีถ้ากูมีปืนนะ โอ้ยสัส กูหลอน รีบๆเลยรีบเลยรีบๆเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกด inventory ก่อนนะฮะ inventory กด E นะเราเอ่อ อ๋อเหี้ยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปที่ option ก่อน control เอ่อ use mouse and keyboard อ๋อเออ W S A D บังคับเอ่อ use คือคลิก use กับ attack ก็คือคลิกคลิกซ้ายนะ strong attack คลิกขวา หลบคือ space bar reload กระสุนกด R next weapon ปุ่มสองปุ่มนี้ E inventory กด Q นะครับผม เออเรา shift ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ shift อ๋อ shift คือล็อกเป้าหมายโอเค walk ก็คือกด control โอเคอ่าผมกด Q เข้า inventory นะ อ่ะไงต่อ นี่ไง เออ นี่ไง X-ray film หกสองสี่แปดเจ็ดสองนะครับผม โอเค ว่าต้องมีเหี้ยโผล่มาแน่เลย เดี๋ยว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  หกสองอ๋อเคลียร์เคลียร์เคลียร์ดิ เคลียร์ไปเออหกสอง สองสี่แปดเจ็ด สองโอเค ต่อ is unlock โอเค ไป เฮ้ย จะหนีไปไหน โห มึงไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย เออโอเค เก็บมาแล้วออกมาแล้วก็ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมาทางนี้ โอ้ โอ้หยุด คือเดี๋ยวก่อน คือท่านผู้ชมทุกท่านครับ คือถ้าเกิดผมเล่นเกมนี้ตอนกลางคืนเนี่ย ผมจะรู้สึกโอเคมาก แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูนี่นะ ดูเวลานี่เป็นห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งนะ คือ นะ คือเล่นเกมนี้ตอนกลางคืนเนี่ย มันสุดยอดแล้วครับ มันจะทำให้เราสร้างบรรยากาศหลอนได้มากขึ้นเลย โอ้ยกูเสียวเว้ยวิ่แม่ง โอ้ ปิดเลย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  โอ้แมลงสาบเต็มเลยนะ โอ้ยโอ้ยไปจะเจอเฮียเปล่าวะเนี่ยเอ้ยนี่มันนี่มันไอ้นี่นี่หว่าประตูมิติอ๋อกด save save ไปเอ่ออันแรกนะโอเค Nightmare ฝันร้าย save your game save for you เดี๋ยวเราต้องเราต้องเราต้องกดกด control เพื่อเดินนะ กดวิ่งไม่ได้กูเจออย่างนั้นอีกนะ อึ๊บ ไม่เอาไม่เปิดกระจก เฮ้ย มีดนี่ว่าเก็บเก็บเก็บ Combat Night โอ้ what the อะไรอีกวะเนี่ยโอ้ยไฟดับอีกเหี้ย โอ้ what the fuck what the เอาหลอนหลอนหลอนเอาอเล็กซ์อเล็กหลอนแล้วอเล็กซ์ ว่ากูไม่เปิดประตูนะเว้ย แม่งมีการละลายไหมกูดูอีกเจอตัวเหี้ยเปล่าวะเนี่ย ประตูสุดท้ายประตูสุดท้ายโอ้โอ้ โอ้ โอ้โห นี่นี่มึงคือ monster ในเกมใช่ไหมครับเนี่ย มึงดูไม่หล่อเลย มึงดูเซ็กซี่มากเลยนะพยาบาลคนนี้นะ อะไรจ๊ะที่รัก สู้ยังไงอะ กดอื้อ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  อื้ออื้ออื้อ โอ้อเล็กมึงทำได้ไหมทั้งผู้หญิงเอ้ยเอ้ยเลือดกูจะหมด เออเออเออ เออ เออ แหมเดี๋ยวจับซ้ำแม่งเลยเนี่ย <laughs> มันคิดยังไงวะเอาตัวพยาบาลมาเป็น monster ในเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกด open อ๋อเออใช่ ไปเถอะอเล็กเราอยู่ไม่ได้ละ โอเคโอเคโอเค Lock is locked and broken I can't open it ต้องมาทางนี้เหรอครับ อ๋อ นี่ไง คือเกมเนี้ยครับ มัน มันต้องแบบอย่างอย่างอย่างที่ผมบอกอะมันต้องแบบว่าคนฉลาดจริงๆอะครับ เนื่องจากว่า มันต้องใช้ปริศนาในการแก้เยอะมากอะ มันเราเราต้องรู้จักหัดสังเกตทางครับ แล้วก็อาวุธอาวุธในในเกมเนี้ยมันมันมีผลกับฉากไว้นะ คือผมไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าผมเคยเห็นในรายการช่อง G Square มาครับ ก็แล้วก็มันอยากเล่นแล้วด้วยแหละแต่ว่าตอนนั้นคอมผมมันกากอยู่ไง ก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วมันกระตุกมากโอ้ เชด ก็ลองโหลดมาเล่นดูครับแล้วมันกระตุกมากผมก็เลยเออลบทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ตอนนี้คอมแรงแล้วก็เลยโหลดมาเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง เกมมันหาซื้อไม่ได้ครับเกมของญี่ปุ่นเขา ส่งค่ายโคนามินะ กูจะเจออะไรปล่อยเปล่าวะเนี่ยโอ้โหกูโคตรเสียวเลยรู้ป่ะต้องกดชิปค้างไว้นะแล้วก็เดินไป นี่ว่า โอเคนะเห็นไหมอย่างเห็นไหมอย่างอย่างที่ผมบอกอะประตูไอ้อาวุธอะมันมีผลกับฉากด้วย นั่นมันนางพยาบาลนี่หว่าเอ้าที่รักฉันมาหาแล้วที่รัก โอ้สองตัวเลยเหรอวะ เออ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  กูมีปืนลูกซองนะ สงสารเธอมากเลยรู้ป่ะตอนนี้ผมนี่ ต้องรีบจัดการเธอเรียบร้อยแล้วอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เชิดเชิดอย่าฟันฉันเลยที่รักอย่าฟันฉันเลย เออ เออตายไหม โอเค ทีวี เอ่อคัด นะเห็นไหม อย่างที่ผมบอกครับผมมันมันมีผลกับฉากด้วยมันต้องช่างสังเกตหน่อย ลองกด โอเคไป save เกมให้ไวเลยนะไม่ save ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายขึ้นมานะต้อง save อย่างเดียวเลยนะ ก็ผมก็ไม่กล้าเอาไปเทียบเกมอื่นนะว่าเกมนี้มันหลอนกว่าเกมไหนแต่ว่า ใครที่เคยเล่น SilentHill ภาคแรกๆก็จะรู้ว่าเกมแม่งสุดยอดนะผม หลอนสัตว์ <laughs> โอ้ยตาย โอ้ยกูจะเจออะไรอีกเนี่ย ทางมันก็มืด ตัวกูก็หลอน จะไปทางไหนดีครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ ไปทางนี้นะฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ ล็อกประตูก็ไม่กระเสือกล็อกอีก เดี๋ยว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 ผมจะเจออะไรเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดชิปค้างไว้เลย โอ้ ใครตายวะ โอ้โอ้ what the เฮ้ยแมลงสาบ เฮ้ยแมลงสาบ แมลงสาบตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวมึงดูแมลงสาบกินตายเดี๋ยวดู เฮ้ย เอ้ย อย่ากัดกู damn it oh shit get off get off me โอ้โห